นี่คือความคิดของเด็กนะครับ หลวงปู่คิดว่าพวกสามกลีบ มันจะเอาลุงตู่ออกได้ไหมครับ
<laughs> ถามเข้าเป้าผู้ใหญ่เลยนะ สามกีบจะเอา
ลุงตู่
ลุงตู่ ออกได้ไหมออกคำนี้หมายความว่าออกจากความเป็นนายก เนี่ยออกจากความเป็นนายกเนี่ย จริงๆแล้วเนี่ยนะสามกีบไม่ต้องไปเสียแรงเลยยังไงยังไงลุงตู่นี่ก็ต้องออกจากความเป็นนายกวันใดวันหนึ่งจนได้แหละ สามกีบไม่ต้องไล่เลย
ครับ
แต่เขาใจร้อนเขาอยากได้ตำแหน่งเขาอยากได้ให้พรรคให้พวกของเขาหรือตัวเขาเองนั่นแหละ เข้าไปเป็นหน้าที่แทน มันแย่งสมบัติผลัดกันชมเขาถือว่าอันนี้เป็นสมบัติ แต่ลุงตู่เนี่ยพลเอกประยุทธ์เนี่ยเขาไม่ได้ถือว่าเป็นสมบัติของเขา เขาถือว่าเป็นหน้าที่เป็นงานที่จะต้องมาทำ เพราะตอนนี้มันตกฐานะนี้แล้ว ต้องทำหน้าที่ฐานะนี้ให้ดีที่สุด และ เข้าใจสิ่งที่เกิดอยู่ปัจจุบันธรรมนี้ด้วยว่า เขาเหมาะสม เขาทำงานนี้ได้ และก็ทำมีประโยชน์มีผลดีอยู่ เขาก็มั่นใจ และก็รู้ว่าไอ้พวกที่ไล่ออกนี่เป็นเขามาไล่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 นี่เป็นพวก อะไรโดยเฉพาะ เป็นลักษณะของประชาธิปไตยไหมเป็นประชาธิปไตยด้วย เพราะว่าพวกไล่ออกนั่นน่ะ เขาไม่รู้ตัวหรอกว่าเขาน่ะไม่ใช่ตัว เขาน่ะเป็นปากหอยปากปูเขาก็ทำไปตาม ธรรมชาติที่มันจะต้องมีสิ่งเหล่านี้เท่านั้นเอง สรุปแล้วคำตอบว่าไล่ออกได้ไหม นอกจากถึงเวลาแล้ว นายกตู่จะพ้นหน้าที่ไป โดย ครบฐานะครบกาละครบเวลา ที่สมควรแล้วก็จะออก
ครับ
แต่ตอนนี้ ยังตั้งใจและรู้ด้วยว่ายังไม่ควรออก ซึ่งมีคนพูดบอกว่า ตอนนี้เนี่ยมันเหมือนอยู่กลางน้ำเชี่ยว รบกันอยู่กลางน้ำเชี่ยว แล้วจะเปลี่ยนม้ากลางสนามกลางลำธารเชี่ยวเนี่ยไม่ได้ ต้องให้มันเพลาให้มันพอเป็นไปได้ คือสรุปก็คือเรารู้ความเหมาะควร เพราะฉะนั้นคำพูดของนายกตู่พูดว่า ผมไม่ถอดใจหรอกเนี่ย มันลึกซึ้งมากเลย คือหมายความว่าใจของพลเอกประยุทธ์นี่มีทั้งปัญญาที่รู้เหมาะรู้ควร มีทั้งความอดทนได้ดี มีทั้งรู้ความเป็นจริงว่าและที่ทำอยู่นี่เหมาะสมและประโยชน์สมเหมาะสมควรไหมรู้หมด ก็เลยอยู่ในฐานะนี้ไม่เปลี่ยนแปลงเรียกว่าไม่ถอดใจ นะ สิ่งนี้เป็นเรื่องที่หาได้ยากในคนอาตมามีความรู้ในเรื่องพวกนี้มันประกอบไปทั้งวิธี หรือว่าวิชาการของรัฐศาสตร์วิชาการของสังคมศาสตร์ แม้แต่เศรษฐศาสตร์ก็อยู่ในนี้อาตมาก็ดูแล้วว่า นายกตู่นี่มีสิ่งเหล่านี้อย่างเหมาะสมและเหมาะควรกับกาลเทศะด้วย ก็อยู่ในฐานะนี้เหรอทำไป
ครับ
ถึงได้พูดไปบอกเอาทำไปยังไม่มีใครเหมาะควรเท่าหรอก
ครับ คนเดียวกันนะครับถามอีกว่า หลวงปู่คิดว่า คนบ้านราชจะมีคนคิดเป็นสามกลีบไหมครับ
มีอะไรนะ
เป็นคนที่คิดที่จะเป็นสามกลีบ
เป็นอะไร
เป็นพวกสามกลีบอะ
อ๋อเป็นผู้สามกีบเหรอ
ครับ
ก็น่าจะมีโง่ๆแฝงอยู่บ้างมั้ง เพราะว่าที่ไหนก็มีสังคมคนโง่มีคนโง่แฝงอยู่ในที่คนฉลาดอยู่ด้วยก็คงจะมีบ้างอยู่หรอก
ครับผม ถ้าเป็นที่อื่นผมพอรู้แต่บ้านราชผมยังไม่รู้นะครับ
เพราะสามกีบก็คือคนโง่ไงก็โง่อยู่ในที่มันห้ามไม่ได้นะเขาจะโง่ไปห้ามเขาได้ที่ไหนอะ
ตอบ